EP ตราดจะเป็น EP ที่ย้อนกลับมาดูบ่อยมาก ต้องขอบคุณจูดี้จริงๆ ที่พาสามหนุ่มไปเที่ยวจุด unseen ที่สวยและสงบมาก คือพาไปทำกิจกรรมง่ายๆ แต่มีความสุขสุดๆ ทำอาหารง่ายๆกินกัน เล่นกับน้องลักกี้ เล่นกับน้องส้ม ได้เห็นพี่จอง คันแล่น แล้วก็น้องแดน ยิ้มกว้างกันทั้งคลิปเลย คนดูก็เช่นกัน สรรเสริญนักข่าวมือถือ EP นี้ยอมรับโดนลักกี้ตกเต็มๆ ส่วนตัวเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว เจอสัตว์น่ารักอะไรมาก็ดูก็ชอบ แต่ลักกี้เป็นน้องหมาตัวหนึ่งที่เห็นแล้วชมไม่หยุดเลย อยากจะชมว่าน่ารักจัง แสนรู้จัง น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ที่โดนน้องหมาตกเอา แล้วเชื่อแล้วล่ะว่าพวกฮีโตมาด้วยกัน คนเราจะเคมีตรงกันอะไรเบอร์นี้ แค่พี่จองร้องฮีคันแล่นก็ get แล้ว get ทันทีว่าหมายถึงเพลงอะไร ว่าต้องเต้นท่าไหน ในขณะคนดูก็ยังนั่งงงอยู่ว่าสองคนนี้เขาเล่นอะไรกัน แสดงว่าตอนเด็กๆ นั่งดูการ์ตูนมาด้วยกันใช่ไหม นี่ก็ทันนะที่รู้จักเพลงเนี้ย เรียกว่าต้องเกิดยุคแรกๆ ถึงจะทันมุกของพวกนาง เพราะต่อให้เป็นวัยเดียวกันกับเพื่อนๆ ก็ใช่ว่าจะชอบดูหนังเรื่องเดียวกันตลอดปะ แบบนี้เขาเรียกว่ารู้ใจกันมาก แต่พอ get มุกเนี้ยก็ตระหนักได้ว่า พวกเราเนี่ยแก่แล้วสินะ ความสุขในคลิปเนี้ยมันล้นออกมาจริงๆ คนดูก็มีความสุขมากๆตามไปด้วย ขอบคุณมากที่เป็นความสุขให้กับพวกเรา สรรเสริญนักข่าวมือถือ